슈카이 다가온 샤카다 아마어 온 슈카이 다가온 샤카다 아마어.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดไลค์อิโมจินะคะ ด้วยเว็บไซต์ Spesmm จะทำยังไงนั้นเรามาดูกันเลยนะ อ่ะก่อนอื่นเลยทุกคนนะคะ เปิดแท็บใหม่ขึ้นมาพิมพ์ค้นหาคำว่า Spesmm ได้เลยนะคะ แล้วก็เลือกเว็บแรกไปเลยเนาะก็จะเข้ามาให้เป็นหน้านี้นะคะสำหรับใครที่มีสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถที่จะลงชื่อเข้าใช้งานกันก่อนได้เลย และถ้าใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะคะ ก็ให้มาสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะมาที่สมัครใช้งานนะคะ ขั้นตอนก็ง่ายมากๆเลย ชื่อผู้ใช้ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะ อีเมลสามารถใช้อีเมลที่มีขึ้นมาเองได้นะคะ แล้วก็รหัสผ่านเนาะ จากนั้นให้ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะคะ แล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลยนะคะ และถ้าใครที่มีบัญชี Google อยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะลงชื่อเข้าใช้งานด้วยบัญชี Google ได้เลยนะ และเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยเนาะ ก็จะเข้ามาให้เป็นหน้านี้นะคะ วันนี้ต้องการที่จะเพิ่มยอดไลค์อีโมจิใน Facebook นะคะ วันนี้จะใช้เป็นของยอดไลค์คนไทยเนาะ ก็เลือกไปที่นี่เลยค่ะ Facebook นะ เลือกหมวดหมู่ของเราได้เลยนะคะ เลือกหาเป็นนี้นะคะไลค์โพสต์นะคะ นี่เป็นของคนไทยนะคะ แบบแบบนี้เลย จากนั้นให้เลือกบริการที่ต้องการได้เลยนะคะ เอาเป็นยอดหลักเลยนะคะ แบบนี้เนาะ อ่ะ เมื่อเลือกครบทุกอย่างแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ กลับไป copy ลิงก์ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดกันได้เลย นำลิงก์มาวางนะคะ และเลือกจำนวนที่เราต้องการเนาะ นี่ ค่าใช้จ่ายของเราแค่ สิบแปด บาทเอง ใช้เวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมงนะคะ จากนั้นให้กดส่งได้เลยนะ และเมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวมาให้แบบนี้เลยเนาะ สำหรับท่านใดที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติม ก็เลือกไปที่แพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้ก่อนได้เลยนะคะ แล้วก็เลือกที่หมวดหมู่และบริการที่ตนเองสนใจกันได้เลย และสำหรับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาใช้งาน เรามาเติมเงินกันก่อนเนาะ ช่องทางการเติมเงินมีทั้งหมด สอง ช่องทางด้วยกัน ช่องทางแรกคือการสแกน คิว อาร์ Code Wallet ทุกธนาคารนะคะ เติมขั้นต่ำตั้งแต่ สิบ บาทนะ สูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อครั้งนะคะ เมื่อเติม สองพัน บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ อีกหนึ่งช่องทางก็คือซองอั่งเปา Wallet นะคะ เติมขั้นต่ำตั้งแต่ สิบ บาท สูงสุดไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อครั้งนะคะ เมื่อเติม หนึ่งพัน บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่ม สองเปอร์เซ็นต์ นะ เพื่อนๆสามารถคลิกดูตรงนี้ได้เลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นประวัติการเติมเงินของเรานะคะ ก็จะขึ้นได้เป็นแบบนี้เลยเนาะ ต่อมาที่บริการทั้งหมดของทางเว็บไซต์นะคะ ก็จะมีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลย มีทั้งราคานะคะ คำสั่งซื้อขั้นต่ำสูงสุดเวลาเฉลี่ยเขาก็จะมีแจ้งบอกให้นะคะ เพื่อนๆสามารถคลิกดูที่คำอธิบายเพิ่มเติมตรงนี้ได้เลยนะ แล้วก็ดูคำชี้แนะไปได้เลยนะคะ ถ้าสนใจบริการไหนก็สร้างคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้ได้เลยนะ ต่อมาที่ประวัติการสั่งซื้อนะคะ สำหรับใครที่อยากเช็คออเดอร์ของตนเองก็เข้ามาเช็คกันได้เลยนะคะ ก็จะมีทั้งรหัสนะคะ วันที่ลิงก์ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณบริการคงเหลือนะคะ สถานะออเดอร์นะ ก็จะขึ้นให้เป็นแบบนี้เลยนะคะ อ่าช่องทางตัวช่วยเหลือตรงนี้นะคะ เป็นช่องทางการติดต่อแอดมินโดยตรงเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องคำสั่งซื้อของตนเอง การชำระเงินหรือเรื่องอื่นๆนะคะ ก็สามารถที่จะมาส่งคำขอ กันได้เลยนะคะ จะมีแอดมินตอบกลับตลอด ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะ อ่ะต่อมาอันสุดท้ายของเราการแนะนำเพื่อนนะคะ เป็นช่องทางการสร้างรายได้ง่ายๆเลยนะคะ เพียงแค่ copy ลิงก์ตรงนี้เนาะแล้วส่งให้เพื่อนเรานะคะ หากเพื่อนได้มีการลงทะเบียนได้มีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการแล้วนะคะ คุณจะได้รับค่าคอมมิชชั่นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะ จากขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทเลยนะคะ อันนี้ก็คือหน้าต่างเว็บไซต์นะคะ Spesmm นะคะลองเข้ามาใช้งานลองเข้ามาศึกษาดูกันได้เลยเนาะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราพาทุกคนย้อนกลับไปดูยอดตอนนี้นะคะ ว่าของเราเป็นอย่างไรบ้างนะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่ แปด คนนะคะขออนุญาตลองรีรอบหนึ่งนะ อ่า จาก แปด คนเมื่อกี้นะคะ ยอดของเราก็กระโดดขึ้นมาเพียง ถึง หกสิบสาม ใจเรียบร้อยแล้วนะคะ เพียงแค่ รีหน้าจอเท่านั้นเองเนาะ ก็ยังไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยนะคะอ่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ บริการดีๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นไลฟ์ของคนไทยด้วยนะคะ แบบนี้เนาะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างโพสต์ได้เลยนะคะ และแปะไว้ให้แล้วเนาะสำหรับวันนี้หากพูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ